สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้ากับฮั่งเส็งบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 28 กรกฎาคม 65 เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 7 กับ 3 นะคะ ตัวรองก็คือ 1 กับ 9 นะ ก็ 70 71 73 75 79 30 31 33 35 37 39หรือเพื่อนๆจะจับคู่เอาใหม่ก็ได้นะ 1331 1771 1991 9339 7997 เนาะง่ายๆสั้นๆเนาะ3ตัวก็379 313 319 791 7973 975 751แล้วก็311เด้อ113 3311นี่แหละ ถ้าเป็น1ก็11เลขตองอยู่ในตัวนะ เบิ้ลก็11 33 77 99ต่อไปฮั่งเส็งบ่าย ตัวเด่นก็3กับ1ตัวรองก็คือ5กับ7นะคะ ก็30 31 33 35 37 39 10 1 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9เนาะ หรือจะจับคู่เอาใหม่ก็3 1 1 3 3 5 5 3 3 7 7 3 7 5 5 7เนาะ ง่ายๆ3ตัวก็3 3 7 3 7 1 7 1 5 1 5 1 1 7 1 0 3 3เด้อ อย่าลืมมาบ่ายขึ้นไปซื้อเช้าด้วยนะคะเลขมันผิดกันแค่5ตัวเดียวแค่นั้นเองเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ